สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักมาแนะนำวิธีการทำข้อสอบออนไลน์โดยใช้ Google Form ค่ะ ให้คุณครูเข้าไปที่จุดเก้าจุดมหัศจรรย์ของ Google นะคะ กดเข้าไปค่ะ จากนั้นไปเลือกที่ Drive ค่ะ เสร็จแล้วให้เข้าไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ คลิกที่เครื่องหมายบวกไปที่ใหม่ เลือกที่โฟลเดอร์ก่อนค่ะ เราจะไปทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อน คุณครูก็พิมพ์เป็นแบบทดสอบหลังเรียนก็ได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดที่สร้างค่ะ จากนั้นคุณครูก็เข้าไปที่โฟลเดอร์แบบทดสอบหลังเรียนค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ไปที่เครื่องหมายบวกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปที่คำว่าใหม่ คุณครูเข้าไปเลือกที่ Google Form ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นแบบทดสอบค่ะ ก็จะเจอกับลักษณะฟอร์มแบบนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าลักษณะของฟอร์มเนี่ยจะมีเฉลยคำตอบให้เลยนะคะ โดยที่คุณครูไม่ต้องเข้าไปตั้งค่าอะไรแล้ว จากนั้นให้คุณครูเข้าไปคลิกตรงที่คำว่าฟอร์มไม่มีชื่อ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหัวข้อนะคะ อาจจะเป็นแบบทดสอบหลังเรียนก็ได้ค่ะ ในส่วนตรงนี้ให้คุณครูคลิกหนึ่งครั้งนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนชื่อให้อัตโนมัติเลยค่ะ จะสังเกตว่าข้างบนกับข้างล่างเหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปในส่วนที่เป็นคำถามไม่ระบุชื่อก็คุณครูก็คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อ สกุล จากนั้นมาเลือกฝั่งขวามือค่ะ ให้คุณครูคลิกลงไป ก็ไปเลือกเป็นคำตอบสั้นค่ะ ตรงนี้ให้ใช้เมาส์ลากมาค่ะ เป็นจำเป็น จากนั้นค่ะ ไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ แล้วให้คุณครูใส่คำว่าชั้น หรือระดับชั้นก็ได้ค่ะ จากนั้นไปที่ตัวเลือกค่ะ แล้วให้คุณครูไปที่ช่องทำเครื่องหมาย คลิกลงไปค่ะ คุณครูก็ใส่ระดับชั้นให้น้องๆได้เลย ก็เป็นมสามทับหนึ่งนะคะ คุณครูก็ทำการ Control C ค่ะ Control C คลุมก่อนนะคะ Control C กด Control V แล้วก็เปลี่ยนเป็นสามทับสอง จากนั้นก็ Control V อีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนเป็นสามทับสาม คลิก Control V อีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนเป็นสามทับสี่ ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สี่ห้อง ตรงนี้ก็กดไปที่จำเป็นค่ะ ส่วนที่เขาขึ้นตรงเฉลยคำตอบตรงนี้คุณครูไม่ต้องใส่คะแนนนะคะ จากนั้นไปที่เพิ่มคำถามค่ะ คุณครูก็ใส่เลขที่ ตรงช่องตัวเลือกให้เปลี่ยนเป็นคำตอบสั้น ตรงนี้ใช้เมาส์เลื่อนเป็นคำว่าจำเป็น จากนั้นไปที่ช่องเพิ่มคำถามค่ะ ให้คุณครูใส่คำถามลงไปค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ช่องหลายตัวเลือกค่ะ หาคุณครูก็เลือกเป็นหลายตัวเลือกนะคะ จากนั้นก็ใส่ช้อยนะคะ ใส่ช้อยเข้าไปได้เลยค่ะ คุณครูก็พิมพ์ช้อยลงไป คลิกใส่ช้อยลงไป จากนั้นค่ะ ตรงนี้ให้ใส่จำเป็นนะคะ แล้วก็มาเฉลยคำตอบ คุณครูคลิกเข้าไปที่เฉลยคำตอบ เลือกคำตอบที่ถูกต้อง แล้วก็ให้คะแนนน้องๆ แล้วก็กดเสร็จสิ้น เสร็จหนึ่งข้อ จากนั้นคุณครูจะเพิ่มคำถามหรือจะ duplicate หรือทำสำเนาก็ได้ ในที่นี้เลือก duplicate ไว้นะคะ ก็แก้ไขเฉพาะข้อนะคะ คุณครูก็เปลี่ยนเป็นข้อที่สองได้เลย จากนั้นคุณครูก็มาที่เฉลยค่ะ มาที่เฉลยคลิก แล้วก็เปลี่ยนเฉลยนะคะ จากเลขสี่กลายเป็นเลขแปดนะคะ ก็กดเสร็จสิ้นได้สองข้อแล้วค่ะ ต่อไปก็ทำการ duplicate อีกครั้งหนึ่งค่ะ เปลี่ยนเป็นข้อที่สาม แล้วก็มาที่เฉลย มาที่เฉลยนะคะ ไปเปลี่ยนคำตอบนะคะ จากแปดเป็นหก แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้คุณครูเข้าไปที่การตอบกลับค่ะ ไปสร้าง Spreadsheet คลิกไปที่ตัวสีเขียวๆค่ะ แล้วก็ไปที่สร้างค่ะ ไปที่คำว่าสร้างได้เลยค่ะใน Spreadsheet ก็จะขึ้นประทับเวลา คะแนน ชื่อสกุล ระดับชั้น เลขที่ แล้วก็ข้อคำถามที่คุณครูตั้งไว้เมื่อกี้นะคะ จากนั้นกลับเข้ามาที่แบบทดสอบของเราค่ะ ไปที่คำถาม แล้วก็ไปที่ฟันเฟืองค่ะ เข้าไปที่ตั้งค่า ในส่วนตรงนี้ คุณครูจะให้น้องๆทำเพียงครั้งเดียวก็ได้นะคะ จะติ๊กตรงนี้เพื่อที่จะให้ทำเพียงครั้งเดียวก็ได้หรือไม่ติ๊กก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่คุณครู แล้วก็มาดูในส่วนที่เป็นแบบทดสอบค่ะ ตรงนี้เขาจะขึ้นเป็นทำแบบทดสอบ ในบรรทัดต่อมาค่ะ จะประกาศผลคะแนน จะประกาศทันทีเลยไหมนะคะ ก็ให้เลือกที่ประกาศทันทีเลย จากนั้นในส่วนข้างล่างสุดค่ะ ก็จะเป็นผู้ตอบสามารถดูอะไรได้บ้าง เราให้เขาดูได้แค่ คะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นคำถามที่ผิดคำตอบที่ถูกต้องเราก็จะติ๊กออก แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาลองทดสอบนะคะ คุณครูไปที่ลูกตาค่ะ แสดงตัวอย่าง แล้วก็พิมพ์ชื่อลงไปค่ะ ในที่นี้ครูก็จะใส่ครูสังคมน่ารัก เลือกระดับชั้น มสามทับสอง เลขที่ เอาเลขที่สี่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ข้อที่หนึ่ง สองบวกสองเท่ากับสี่ สองบวกหก อันนี้สมมุติตอบผิดเป็นศูนย์นะคะ อันนี้ แล้วก็ส่งค่ะ น้องๆก็สามารถที่จะดูคะแนนได้ตรงนี้เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นให้สองเต็มสามนะคะ ตรงนี้ก็จะแสดงผลนะคะว่าชื่ออะไร อยู่ระดับชั้นอะไรนะคะ น้องเลขที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เลื่อนดูคำตอบ ตรงนี้จะสังเกตว่าน้องทำผิดหนึ่งข้อ คือทำผิดข้อนี้นะคะ แต่ว่าเขาจะไม่แสดงว่าคำตอบคืออะไรในส่วน Spec Sheet ตรงนี้นะคะ คุณครูสามารถที่จะเปิดดูได้ว่ามีน้องๆคนไหนที่ทำแบบทดสอบมาแล้วบ้างนะคะ หรือไม่ก็กลับเข้าไปที่คำถามค่ะ แล้วไปที่การตอบกลับตรงนี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะประมวลคะแนนให้ หรือไม่ก็คุณครูเข้าไปที่ Spec Sheet สามารถดูได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้ค่ะจะสังเกตว่ามีการตอบกลับมาแล้วหนึ่งคนนะคะ เขาก็จะทำการประมวลคะแนนให้จริงๆ ตรงนี้สามารถที่จะนำไปวิเคราะห์ข้อสอบได้เลยนะคะ หรือคุณครูจะเข้าไปดูตรงที่ Spec Sheet ก็ได้ค่ะ ใน Spec Sheet ก็จะแสดงผลลักษณะแบบนี้ให้นะคะ ต่อไปค่ะกลับมาที่หน้าคำถาม ขั้นตอนต่อไปคือให้คุณครูไปที่คำว่าส่ง แล้วไปที่เครื่องหมายโซ่ทำการตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลงค่ะ คลิกไปที่ช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็คัดลอก จากนั้นคุณครูก็นำลิงก์นี้นะคะ ไปส่งให้กลุ่มน้องๆ คุณครูจะเทสระบบโดยการส่งเข้าไปในแชทไลน์นะคะ ก็คลิกแล้วก็วาง Enter ลงไปค่ะแล้วก็ทดลองคลิกลิงก์ลงไปนะคะ ก็ไปทำแบบทดสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ พิมพ์ชื่อ ชั้น เลขที่ ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่คำตอบลงไป จากนั้นก็กดไปที่ส่ง แล้วก็ไปดูคะแนนค่ะ ตรงนี้ก็ได้เต็มแล้วไหมคะน้องๆก็จะเห็นคะแนนของตัวเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการทำแบบทดสอบออนไลน์ด้วย Google Form ค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ